ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 25 นะครับมิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็มีบอลมาฝากอยู่ 2 คู่นะครับเป็นบอล ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับนะ คู่แรกนะครับ วอเตอร์ฟอร์ดนะครับพบกับเซนต์แพทริกนะครับเตะเวลานะครับ 01:45 นะครับคู่ที่2นะครับ <coughs> ก็เป็นบอลไอร์แลนด์นะครับเหมือนกันเลยนะครับ ระหว่างครับแชมร็อคโรเวอร์นะครับกับด็อกเฮด้านะครับเตะเวลา 02:00 ตรงนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์2คู่นี้ครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้โหน่าผิดหวังจริงๆครับสำหรับ เมื่อวานนะครับ อาเหมานะครับให้ลองไปที่นะครับ FC โอลูนะครับนะ ไปที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับแพ้ไป 2-0 นะครับก็เสียเต็มกันไปครับนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับนะใครที่ตามนะครับ ส่วนนะครับ VIP นะครับ อาเหมาก็ให้แค่ตัวเดียวนะครับเมื่อวานนะครับ ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับ VIP นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับนะ ดูสมาชิกในกลุ่มสักหน่อยนะครับของอาเหมานะครับโอ้โหเห็นไหมครับกลุ่มเยอะแยะนะครับ นะ อันนี้เป็นกลุ่มใหม่นะครับเห็นไหมครับสมาชิกตอนนี้นะครับ170กว่าคนแล้วนะครับ เพราะนะครับ นะเป็นกลุ่มใหม่ครับเห็นไหมครับสมาชิกนะครับใครอยากได้บอลสดนะครับ อาเหมาก็จัดเอาไว้ให้นะครับบอลสดนะครับมีเซียนมากมายนะครับให้บอลสดนะเยอะแยะนะครับนะ ใครอยากได้นะครับก็ให้เข้ากลุ่มนะครับของอาเหมานะครับนะ รายละเอียดนะครับเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ ID Line ของอาเหมาครับ AHMAO 99นะครับ ถ้าอยากจะสมัครเลยก็ @ufg898 นะครับยูฟาโกนะครับ898นะครับนะ สมัครขั้นต่ำ100 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มนะครับของอาเหมาได้แล้วนะครับนะ มาดูครับบอลนะครับ มาดูคู่แรกกันก่อนนะครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับกับเซนต์แพทริกนะครับ มาดูครับสถิตินะครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ วอเตอร์ฟอร์ดนะครับไปเยือนนะครับนัดแรกนะครับแพ้นะครับ 1-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านนะครับชนะ 3-0 นะครับนัดที่3ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่4ไปเยือนชนะ 2-0 นัดที่5เล่นในบ้านแพ้ไปครับ 2-1 นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับนัดแรกนะครับไปเยือนชนะ 2-1 นัดที่2เล่นในบ้านแพ้ 4-1 นะครับนัดที่3ไปเยือน ชนะ 3-1 นัดที่5ไปเยือนนัดที่4ไปเยือนนะครับแพ้ 3-0 นัดที่5เล่นในบ้านแพ้ 2-1 นะครับ มาดูครับเกมย่อนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับ แพ้ 4-1 นัด2แพ้ 2-1 นัด3แพ้ 1-0 นัด4แพ้ 7-0 นัดที่5แพ้ 3-0 โอ้โหบอกตรงๆครับในบ้าน แพ้รวดนะครับแพ้รวดจริงๆนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเซนต์แพทริกนะครับนัดแรกนะครับเล่นในบ้านชนะ 4-1 นะครับนัดที่2นะครับเล่นในบ้านชนะ 2-0 นัดที่3ไปเยือน อ้าวนะครับโหรอด4นัดเอา5นัดนะครับนะ5นัดนะครับนะ นัดที่2นะครับเล่นในบ้านชนะ 2-0 นัดที่3ไปเยือนชนะ 3-1 นัดที่4เล่นในบ้านแพ้ 2-0 นัดที่5นะครับ ไปเยือนนะครับเสมอ 2-2 ครับ มาดูครับ เกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับชนะ 3-1 นัด2เสมอ 2-2 นัด3แพ้ 3-1 นัด4เสมอ 1-1 นัดที่5นะครับ ชนะ 2-0 นะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนนะครับ เซนต์แพทริกครับอยู่อันดับ1นะครับ นะ แข่งไปแล้วครับ17นัดนะครับนะมีอยู่34คะแนนนะครับส่วนนะครับ วอเตอร์ฟอร์ดนะครับอยู่อันดับ9นะครับนะแข่ง17นัดเท่ากันนะครับ มีอยู่แค่12คะแนนเท่านั้นนะครับนะ มาดูครับ ที่แฮนดิแคปนะครับ เห็นไหมครับนะ แฮนดิแคปเปิดมาครับราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับทั้ง rate แรกนะครับแล้วก็ rate ที่2นะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.88 นะครับทั้ง rate แรกเลยแล้วก็ rate ที่2ครับส่วนทีมเยือนที่ 0.98 ทั้ง rate แรก แล้วก็ rate ที่2นะครับราคา over นะครับอยู่ที่ rate แรกนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งทั้ง rate แรก แล้วก็ rate ที่2ครับดูครับโอ้โหราคานะครับ ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับนะเห็นไหมครับไม่ขยับไปไหนเลยจริงๆนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับอาเหมาแนะนำนะครับนะแนะนำเลยนะครับ ให้ไปเช็คหลังจาก6 โมงเย็นไปแล้วนะครับถ้าราคา ยังอยู่แนวนี้นะครับ นะถ้าอยู่แนวนี้นะครับ ให้เล่นบอลรองนะครับถ้าหลังจากครับ6 โมงเช็คมาเจอแบบนี้นะครับ นะ ราคามีการขยับขึ้นขยับลงนะครับ ให้เล่นบอลต่อนะครับนะโอเคครับสรุปนะครับคู่แรกนะครับนะ คู่แรกฟังดีๆนะครับคู่แรกนะ ให้ไปเช็คหลัง6 โมงนะครับนะคู่แรกครับต่อก่อนนะครับเจอแบบรองครับนะครับบอลรองนะครับ คู่แรกรองครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับนะลองที่ราคานะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะแต่ย้ำนะครับต้องไปเช็คหลัง6 โมงไปแล้วนะครับถ้า ราคามีการขยับนะครับ ให้เล่นบอลต่อนะครับนะตามนี้นะครับ มาดูคู่ที่2นะครับ แชมร็อคโรเวอร์เจอกับด็อกเฮด้านะครับ เอานะครับเดี๋ยวก่อนนะ มาครับดูสถิติเท่าไหร่ครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับ แชมร็อกนะครับไปเยือนนะครับนัดแรกชนะ 1-0 นัดที่2นะครับเล่นบ้านชนะ 4-0 นัดที่3ไปเยือนแพ้ 1-0 นัดที่4ไปเยือนชนะ 2-1 นะชนะ 2-0 นะครับนัดที่5นะครับเล่นในบ้านชนะ 4-1 ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแชมร็อกนะครับที่ชนะนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของแชมร็อคโรเวอร์นะครับนัดแรกไปเยือนแพ้ 1-0 นะครับ นัดที่2ไปเยือนชนะ 4-1 นัดที่3เล่นในบ้านเสมอ 1-1 นัดที่4ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่5เล่นในบ้านแพ้ 1-0 นะครับ ดูครับเกมยาวนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับเสมอ 1-1 นัด2แพ้ 1-0 นัด3เสมอ 1-1 นัดที่4ชนะ 3-0 นัดที่5ชนะ 2-1 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของ ด็อกเฮด้านะครับนัดแรกนะครับเล่นบ้านแพ้ 1-0 นะครับนัด2ไปเยือนแพ้ 5-0 นะครับนัดที่3ไปเยือนชนะ 2-1 นัดที่4เล่นในบ้านแพ้ 2-1 นัดที่5เล่นในบ้านชนะ 4-1 ครับ มาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับของด็อกเฮด้านะครับด็อกเฮด้านะครับนัดแรกนะครับ แพ้ 5-0 นะครับนัดที่2ชนะ 2-1 นัด3ชนะ 1-0 นัด4ชนะ 7-0 นัดที่5แพ้ 2-1 นะครับ ดูตารางคะแนนหน่อยครับนะครับแชมป์ร็อกโรเวอร์ครับอยู่อันดับ2นะครับนะแข่ง 17 นัดนะครับมีอยู่ 34 คะแนนนะครับเท่าอันดับ1นะครับนะ แตกต่างแค่ลูกได้เสียเท่านั้นนะครับ ส่วนด็อกเฮด้าครับอยู่อันดับ5นะครับแข่ง 17 นัดเท่ากันนะครับมีอยู่ 25 คะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ เอาเปิดมาเจอราคาแบบเดียวกันเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ นะครับเลทแรกราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ 1.03 นะครับเลทแรกครับทั้งเลทแรกทั้งเลทที่2ครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ 0.83 ทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับ ราคาโอเวอร์นะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับดูราคาโอเวอร์นะครับก็ไม่ขยับไปไหนเลยครับนะนิ่งเหมือนกันเลยนะครับ นะเหมือนกันนะครับเจอแบบนี้นะครับให้เล่นบอลรองนะครับ แต่นะครับให้เช็คราคาหลังจาก6โมงไปแล้วนะครับถ้า ราคามีการขยับนะครับ ให้เล่นบอลต่อนะครับนะสรุปครับ2คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ให้เล่นไปที่วอเตอร์ฟอร์ดนะครับนะลองที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่ที่2ก็ ให้เล่นไปที่ด็อกเฮด้านะครับ นะลองไปที่ ลูกควบ ลูกครึ่งนะครับนะ หลังจาก6โมงนะครับถ้ามีการขยับ นะครับนะ ให้เล่นบอลต่อนะครับให้เล่นบอลต่อเลยถ้าการมีขยับนะครับเราค่อยมาดูราคากันอีกทีก็ว่านะครับว่า ท่านชอบราคาลูกหนึ่งนะครับหรือลูกควบนะครับนะหลังจาก6 โมงไปแล้วนะครับ เช็คกันอีกทีนะครับนะครับสำหรับได้ YouTube วันนี้ก็ให้ไป2ตัวนะครับ ส่วนใครอยากได้สเต็ปนะครับหรือ VIP ก็ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับอาเหมาก็ จะทิ้งนะครับลิงก์สมัครไว้อยู่ด้านล่างนะครับใครอยากจะมาเข้ากลุ่มของอาเหมานะครับนะ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆจากอาเหมากันด้วยนะครับนะบอกตรงๆครับเว็บอาเหมาที่ได้อยู่นะครับนะ เป็นเว็บมั่นคงแน่นอนครับนะการเงินชัวร์ 100% นะครับนะวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ